สวัสดีสมาชิกนะครับ มี Mazda สอง ดีเซลมาฝาก หนึ่ง คันนะครับ ใครกำลังหา Mazda ดีเซลนะครับ มาแล้วครับ เป็น ห้า ประตูนะครับ กับ Mazda สอง Skyactiv เครื่อง พันห้าร้อย ดีเซลโรงงานนะครับ ปี สองพันสิบหก มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สีสวยสภาพงามมากๆนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ โช้คใหม่ครับ ใส่มาให้แล้วนะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ กับสภาพและราคานี้นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ รถสวยนะครับ ไม่เคยชนเลยครับ ไม่เคยชน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไม่เคยแต่งเครื่องหรือเครื่องซ่อมนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีรื้อซ่อมหนักนะครับ รถสภาพโดยรวมเรียกว่าสวยมากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Mazda สอง ชอบเครื่องดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ดีเซลโรงงานนะครับ ประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบายครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ผ่อนไม่ถึง หกพัน นะครับ สำหรับคันนี้ก็ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ภายนอกภายในงามๆเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมี push start นะครับ central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบหก เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ Mazda สอง นะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ ใครที่ถูกใจสนใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดง เป็นดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบหก กับ Mazda สอง Skyactiv เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ แม็กยางท่อโช้คใส่มาให้ใหม่นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ รถไม่เคยชนนะครับ จะทรงมาสวยๆนะครับ แม็กยางใหม่ โช้คใหม่ ท่อใหม่นะครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นหนุ่มๆนะครับ ที่ชอบทรงนี้สไตล์นี้ก็จัดไปนะครับ โดยรวมก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับสำหรับค่าย Mazda เป็น Mazda สอง ดีเซลก็จะถือค่อนข้างว่าจะหายากครับ เพราะว่ามีผลิตออกมาน้อยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลเรามี บริการจัดส่งให้นะครับ หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกชอบแบบไหนพร้อมแบบไหนนะครับ แต่ถ้าท่านกำลังหารถสวยๆ คัดสภาพเช็คสภาพแล้วนะครับ ผมก็เป็นกระบอกเสียงคัดมาฝากให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมได้ช็อปนะครับ เลือกชมช็อปช็อปที่ใช่เลือกที่ชอบ ท่านจะใช้รถได้อย่างมีความสุขนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ลองพิมพ์คำว่ารีวิว Mazda สอง ดีเซลก็ได้นะครับ จะขึ้นมาเยอะเลยครับ สำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการขาย ก็จะคัดสภาพเช็คสภาพส่วนข้อมูลในรายละเอียด เชื่อว่าสมาชิกที่สนใจจริงๆ สามารถจะหาข้อมูลได้จากโลกอินเทอร์เน็ตแน่นอน โดยเฉพาะ พิมพ์คำว่ารีวิวขึ้นไปก่อนเลยครับ รีวิวรุ่นไหนสนใจแบบไหนก็ไปเลยครับใน YouTube มีคนเขารีวิวเฉพาะเจาะจงกันอยู่แล้วครับ สำหรับผมเน้นสภาพเน้นคัดฝากสมาชิกที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ เราคัดอย่างดีครับ เพราะเราเป็นเต็นท์ครับ เราคัดเช็คสวยๆมาเก็บงานอีกต่างหาก แล้วก็ยังรับประกันให้อีกต่างหากนะครับ คันนี้เรียกว่าไม่เคยชนเลยดีกว่าครับสำหรับ Mazda สอง ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับ สวยๆ ใครชอบทรงนี้สไตล์นี้จัดไปครับ